นักจิตอ่านหนังสือ ตอนที่ 3 Meditations บทเพลงแห่งภาวนา การเห็นความไม่รู้ตัวทำให้เกิดความรู้ตัว Meditations บทเพลงแห่งภาวนา บรรยายโดย กฤษณมูรติ แปลและเรียบเรียงโดย โสรีโพแก้ว หนังสือเล่มนี้ ชวนให้เราเห็นและเข้าถึง ภาวะจิตใจที่เรียกว่า จิตแห่งภาวนา ซึ่งเป็นภาวะจิตใจที่สามารถเข้าใจความจริงของตนเอง ผู้อื่น สิ่งรอบตัว จิตใจ และชีวิต แล้วปรับตัวอยู่กับสิ่งนั้นอย่างสมดุล มันเป็นภาวะที่ทำให้เราดำรงชีวิตด้วยความรัก ความสงบ ความอิสระ ความแจ่มใส และความเข้าใจ โดยแท้จริงแล้ว การภาวนานั้นอยู่ในชีวิตของเราทุกขณะ ทั้งในการทำงาน การพักผ่อน การเดินทาง การเคลื่อนไหว การทำอาหาร การออกกำลังกาย การกินดื่ม และอื่นๆอีกมากมาย การภาวนาไม่ได้ผูกติดอยู่กับวิธีการ เทคนิค และรูปแบบที่ตายตัวใดๆ ดังนั้น จิตแห่งภาวนาจึงเป็นภาวะที่เราสามารถเข้าถึงได้ทันที เมื่อเราต้อนรับและมอบความใส่ใจอย่างเต็มที่ ให้กับสิ่งที่กำลังพบเจอ สิ่งที่กำลังมี สิ่งที่กำลังเป็น สิ่งที่กำลังทำ และสิ่งที่กำลังได้รับ เรียกได้ว่าอยู่กับความจริงอย่างไม่มีเงื่อนไขใดๆ แล้วเมื่อนั้นเองที่เราจะได้เข้าถึงภาวะจิตใจที่ใสสะอาด กระจ่างชัด กว้างขวาง เบาสบาย และสงบเย็น จิตแห่งภาวนาเป็นรากฐานของการดำเนินชีวิตด้วยความรู้ตัว